สวัสดีครับทุกๆคนเพื่อนๆใน TikTok นะครับ และก็ YouTube นะ วันนี้ มีเหรียญมาอวดครับ เป็นรุ่นค่อนข้าง เก่ามาแล้วนะฮะแต่อยากจะบอกว่านี่คือ รวยสุขใจนะครับ รวยสุขใจหรือหนุมาน1นะครับ นะ นี่เป็น อัปปาก้าลายขอบธงชาตินะครับ หน้าทองทิพย์สวยนะหน้าหลัง ด้านหลังเป็นหนุมานฮะ เป็นหน้าเต็มองค์ เป็นหน้าเป็นหน้าหนุมานแล้วกันไม่เรียกว่าเต็มองค์ วันนี้หมายเลขเอามาอวดคือ55นะครับ วันนี้มีเลขเบิ้ลนะครับเหรียญทรงเสมา ตอก หยดน้ำแล้วก็มีอักขระอยู่ข้างในนะครับ สวยงามนี่ หนุมาน1ที่เราเห็นล่าสุดกันไปเนี่ยคือหนุมาน2ผมก็ไปหาองค์นี้มาสวยถูกใจนะครับ เลข55อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เลข44นะเรียกว่าเล่นเลขเบิ้ล44นะครับอันนี้เป็นหนุมาน เชิญธงนะครับ44เชิญธงไปรบทีไรชนะทุกครั้ง ไม่ชนะเดี่ยวก็ต้องชนะหมู่แล้วครับ อันนี้ อวดรุ่นรวยสุขใจไปนะดูกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ ก่อนที่จะมาตบท้ายด้วยรุ่น2นะ ล่าสุดที่เราออกกันไป นะครับแต่เหรียญนี้เด็ดขาดฮะลายไฟ นะหนุมานขาว นะครับ ลงยามาสเตอร์พีซหน้าหลังนะครับทองทิพย์หมายเลข77นะครับ เราเล่นเลขสวยๆหน่อยนะไม่มีใครเหมือนดิ นะครับ โอเค ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้รุ่นรวยมหาศาลนะครับหนุมาน2อันนี้เป็นเต็มองค์เหมือนกันแต่งานนี้ลงยาค่อนข้างดี อันนี้เป็นเสมานะครับ ซูมกันนิดนึงพับหลวงพ่อ ทองแล้วดูดี โอเคขอบคุณทุกคนนะ ที่มาดูนะครับนะครับ เฉียบ